ฮัลโหล สวัสดีนะคะทุกคนกลับมาพบกับดีฟ DeesisDeep อีกแล้วนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะก็เป็นคลิปวิดีโอที่เราอยู่บ้านนะคะ แล้วก็อยากหาอะไรทำนะคะ เดี๋ยวเราไปดูผลิตภัณฑ์ที่เราจะลองเล่นกันวันนี้เลยดีกว่าค่ะ
เป็นมาร์กหน้า Beauty Host กำจัดสิวเสี้ยนและเซลล์ผิวที่เสียบนใบหน้าของเรานั่นเองค่ะ ตัวนี้สามารถมาร์กแล้วก็ลอกออกได้นะคะ เป็นโคลนมาร์กหน้าที่สำหรับลอกสิวเสี้ยน หรือว่าเซลล์ผิวที่ตายแล้วบนผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ สามารถใช้ได้ทั้งบริเวณหน้าผาก จมูก แล้วก็คางโดยเฉพาะก็ได้นะคะ ไม่จำเป็นจะต้องใช้ทั้งหน้าก็ได้ค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะเป็นมาร์กดำลอกสิวเสี้ยน Deep Ocean นะคะ แต่ว่าไม่ได้เป็นมาร์กดำที่คล้ายโคเซ่หรือว่าเหนียวเหนียวเหมือน charcoal นะคะ ตัวนี้จะบางเบาแล้วก็ค่อนข้างละเอียดค่ะ และเราสามารถทาให้หนานะคะได้ทำให้ลอกง่ายขึ้นได้ด้วยนั่นเองค่ะ เดี๋ยวยังไงดิฟจะไปลองทำให้ดูกันนะคะ ตัวนี้ดิฟหยิบมาแนะนำเพราะว่าดิฟใช้เองใช้จริงๆนะคะ แล้วก็เหลือเพียงสามซองเท่านั้นค่ะ จริงๆแล้วตัวนี้สามารถซื้อเป็นกล่องได้นะคะ หนึ่งกล่องเขาจะมีด้วยกัน ยี่สิบ ซองค่ะ ตอนนี้ดิฟใช้เหลือ สาม ซองเท่านั้นแล้วค่ะ ก็เลยเพิ่งจะได้มาหยิบรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวยังไงไปชมวิธีการทำแล้วก็ขั้นตอนการใช้กันเลยดีกว่าค่ะ
หลังจากที่ดูรายละเอียดเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเรามาลองพอกหน้าด้วยโคลนลอกสิวตัวนี้เลยดีกว่านะคะ จริงๆจะเรียกว่าโคลนลอกสิวโดยตรงเลยก็ไม่น่าจะเชิง ไม่น่าจะใช่นะทุกคน เพราะว่าเขาบอกว่ามันจะช่วยผลัดเซลล์ผิวนะคะ ที่แบบเซลล์ผิวที่ตายแล้วของเราหรือว่าผิวที่แบบเสียของเราอะไรอย่างเงี้ยให้มันแบบดีขึ้นนะคะ ซึ่งเราจะหยิบเอามาใช้เป็นลอกสิวเสี้ยนที่จมูกโดยเฉพาะเลยก็ได้นะ แล้วก็ทุกคนจะเห็นว่าดิมีสิวอักเสบขึ้นตรงนี้นะคะ พอช่วงหลังๆกลับมาทำแบบรีวิวอะแล้วพอแบบได้ใช้เครื่องสำอางบ่อยๆก็ชอบเป็นอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยไม่ค่อยได้แต่งหน้าเท่าไหร่นะคะ โอเค เราจะไม่นอกเรื่องนะ เดี๋ยวเรามาลองพอกกันเลย เดี๋ยววันนี้ดิฟจะลองพอกเป็นเฉพาะตรงจมูกแล้วกันนะ คือจมูกดิฟแบบรอบตรงเนี้ยค่ะ สองข้างเนี่ยสิวเซียนจะเยอะมาก เราจะได้รู้ผลของเขาด้วยว่าลอกสิวเซียนได้ดีหรือเปล่านะคะ เพราะว่าตัวลอกสิวที่เป็นแบบลอกสิวเวียดนามอ่ะตัวนั้นดิปลื้มมากใช้ดีมากนะคะ ลอกออกได้ดีมาก แต่ตัวนี้แบบไม่มั่นใจว่ามันจะแบบได้ดีขนาดตัวลอกสิวเซียนเวียดนามทำได้ไหมนะอ๋อตัวนี้จะมีกลิ่นแบบเย็นๆธรรมชาติธรรมชาติหน่อยนะทุกคนมันจะดูเหมือนกับแบบว่าเออให้ความเป็นกลิ่นธรรมชาติเลย เป็นกลิ่นที่สดชื่นเลยนะคะ แล้วก็ให้ความรู้สึกเย็นๆนิดนึงเนาะไม่ได้ถึงกับแบบว่านิ่งกริบไม่มีความรู้สึกอะไรเลยนะคะ จะให้ความรู้สึกเย็นๆกับผิวหน้าสบายผิวหน้าหน่อยนะทุกคนจะเห็นว่าดิฟทาค่อนข้างหนานะคะ เพราะว่าดิฟกลัวว่าพอบางๆแล้วมันจะแบบลอกแล้วมันจะขาดดิฟอยากให้ลอกแล้วมันเป็นแผ่นนะ แต่พอทำแบบนี้มันก็จะใช้เวลาค่อนข้างนานนะคะ ในการที่ รอมันแห้งเนาะโอเคก็เดี๋ยวทิ้งไว้จนมันแห้งแล้วเดี๋ยวเรากลับมาลองดูกันนะคะว่าผลที่ได้นะคะสำหรับโคลนลอกสิวหรือว่าโคลนพอกสิวเนี่ยนะคะจะมีผลลัพธ์กับเรายังไงบ้างนั่นเองค่ะ
กลับมาแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็คือแห้งจนรู้แล้วว่าแบบมันแห้งสนิทมากนะคะผ่านไปประมาณไม่แน่ใจว่ายี่สิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงประมาณนี้นะคะแต่ว่าไม่เกินนี้เนาะเดี๋ยวเราจะมาทำการลอกกันนะคะ มีแบบดึงขนนิดหน่อยเหมือนกันนะรู้สึกว่าน้ำตาแบบซึมๆ <laughs> อ๋อขนาดนานแล้วเนี่ยตรงนี้ยังดูเหมือนกับไม่ค่อยแห้งดีเลยอะข้างในมันยังแบบไม่แห้งอะค่ะแต่ว่าดูข้างนอกมันแห้งนะไม่แน่ใจว่าตรงจมูกเนี่ยจะแห้งสนิทดีไหมโอเคในข้างในแห้งดีนะคะ เอ้ยน้ำตาซึม <laughs> มันถอนขนด้วยอะทุกคนเป็นสิวเซียนที่เล็กๆนะคะไม่ใช่สิวเม็ดใหญ่ๆจะเห็นเลยว่ามันยิบย่อยมากๆอะแล้วก็มีหลายอันที่แบบเห็นเลยว่ารูขุมขนคือกว้างมากรูขุมขนจะกว้างไปไหน <laughs> ดิบไม่ได้มีสิวแบบเออสิวเซียนที่หัวใหญ่แต่ว่ารูขุมขนกว้างแล้วก็จะมีสิวเซียนเล็กๆแบบนี้แหละนะประมาณนี้นะคะก็ได้ผลที่ค่อนข้างดีนะดิบคิดว่าสำหรับคนที่แบบมีแบบเม็ดใหญ่ๆเลยเยอะๆน่าจะแบบออกดีกว่านี้มากๆเลยนะคะโอเคไปล้างหน้าเป็นที่เรียบร้อยนะคะตอนนี้ก็รู้สึกว่าโล่งพวกช่วงจมูกมากนะจริงๆน่าจะทำแบบแถวคางแถวหน้าผากด้วยน่าจะ work กว่านี้นะแต่ว่าไม่เป็นไรนะคะหนึ่งซองที่ดิบแกะก็ยังเหลืออยู่นะซึ่งในปริมาณหนึ่งซองเนี่ยได้เยอะพอสมควรเลยนะทุกคนเพราะว่าเออดิบใช้แค่ตรงจมูกเมื่อกี้ก็คือเหลือใช้ได้อีกประมาณ สองสาม ครั้งต่อหนึ่งซองเลยแต่ว่าถ้าใช้ทั้งหน้าดิบคิดว่าน่าจะได้ประมาณสองครั้งเต็มที่นะคะซึ่งก็แกะแล้วสามารถเก็บไว้ได้นะคะจะเก็บไว้ในตู้เย็นหรือว่าจะเก็บไว้ในแบบพื้นที่แห้งทั่วไปก็ได้เนาะเผื่อว่าตู้เย็นเราเย็นเกินไปนะคะแล้วเดี๋ยวตัวมาร์กมันจะแข็งตัวนะคะก็ยังไงก็ฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้ด้วยนะคะรอติดตามคลิปต่อๆไปของดิฟนะคะว่าดิฟจะเอาอะไรมาแนะนำหรือว่าเอาอะไรมาเอ่อรีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกเนาะแล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะคลิปนี้ดิฟขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วก็ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ